ก็ดีได้ไปที่อินเดียก็ไปบูชาสถานที่ที่พระพุทธเจา้าประสูติตัสรุปรินิพานไปภาวนาตอนกลางคืนที่ที่เกียดีพุทธกายาพอสองทุ่มเนยเราก็ออกไปไปถึงเกียดีสว่างแล้วก็กลับมา ไปแขกมันไม่ให้เข้ามันปิดประตูเราก็เอาลูปีไปจ้างมันยี่สิบลูปีสามสิบลูปีมัรีบเปิดประตูผักหลังเข้าไปเลย <g ül> เราเออคนคอร์รัปชันเนี่ยมันมีทุทกที่เลยแขกมันยิ่งเก่าดีเราก็ไปให้สิ้นบนเข้าไปนั่งพอนาอยู่ในนั้นสว่างเราก็ออกมาบางทีไปพักอยู่ที่พุทธกยากะสองสามคืนนะไปทุกคืนอยู่สว่างทุกคืน ก็ดีใจได้ไปเห็นสถานที่ที่สำคัญแต่ก่อนอ่านในพุทธประวัติก็เห็นแต่ในพุทธประวัติที่นี่ไปเห็นด้วยตาเนื้อแต่ในตานิมิตรก็เคยเห็นตอนที่บวชมาได้เป็นเป็นพระได้ 4, สี่พรรษานิมิตเห็นพระอาจารย์ท่านมา เดินยังกลมอยู่จิตมันสงบก็เลยไปยืนอยู่ที่ปนไม้สำรวมอยู่ในอารมณ์สมาธิเห็นพระท่านลอยอยู่บนอากาศเหนือยอดไม้ขึ้นไปท่านบอกว่าเราเป็นห่วงเธอ เธอเคยเป็นลูกจิตของเราในสมัยครั้งพุทธกาลเธอเคยเป็นบวชเป็นสมเดนน้อยไปทุด,ดงกรรมฐานกับเราอยู่ในป่าดงดิบแพ่งหนึ่งในประเทศอินเดียแต่เธอยังไม่ได้สำเร็จจิตเป็นพระราชเธอเป็นไข้ป่าตานในขณะที่ท่านพูดเห็นมองเห็นภาพตัวเองอยู่ในประเทศอินเดีย เป็นเนน้อยสพายบาทแบกกดเดินนำหน้าท่านอาจารย์ไปไข้มันขึ้นสูงเกิดชักในขณะที่เดินอยู่นั้นล้มลงขาดใจตายในตอนนั้นมองเห็นท่านอาจารย์กำลังก้มลงจะอุ้มเราอยู่ในภาพเกิดขึ้นพอท่านพูดว่าเธอเป็นไข้ป่าตายเห็นภาพนั้นเลย เป็นเนตัวเล็กอายุประมาณสิบขวบถ้าได้สำเร็จเป็นพระหลาหนตอนนั้นโอ้ยไม่ได้มาเกิดแล้วเสียดายสิ่งที่เราคิดไว้ในใจแต่ก่อนเราภาวนาใหม่ๆคงจะไม่เคยได้บวชเคยไม่เคยได้พบพระพุทธศาสนาไม่เคยได้รักษาศีลไม่เคยภาวนาพอมาเห็นจุดนี้โอ้ยมันดีใจ ดีใจมากที่สุดเดินจงกรมเนี่เหมือนกับเท้ามันลอยอย่างนี้เลยแค่เห็นเป็นภาพสม,มือน,นในแผลงกังพุทธกาลนะท่านอาจารย์นั่นก็บอกว่าให้เธอตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติแล้วเธอจะรู้เองเห็นเองท่านยืนอยู่เหนือบนยอดไม้บนอากาศเราคือพระอุปคุตแต่ท่านก็หอบลอยไปโอ้ยปีติที่นี่ ไม่รู้มารวมมาจากที่ไหนความสุขพันษานั่นปี514ปี514ในพัน,าน้าตลอดทั้งพันษานได้มิตรหลายพบหลายชาติที่บวชในพระพุทธศาสนาไม่ใช่แต่พบที่พบเดียวแล้วเสร็จจากนั้นมาประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ในมิตรเห็นภาพตัวเองบวชใน พระพุทธศาส,สนาคงจะเป็นเมืองไทยคงเป็นเมืองไทยบวชได้เจ็ดพันษาควายมันชนตายควายชนพระตายมันฟิตแหลกลานมันทั้งตัวเลยตายเพราะควายที่นี่สะพายบาดแบกกดเดินไปจะขึ้นเขา พอจะขึ้นเขาเนี่ยไปถึงกลางหมู่บ้านมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งลงจากบ้านมาในภาพในเม็ดเป็นภาพเก่าย้อนอดีตตชะชาโยมผู้หญิงคนนั้นลงมามาคุกเข่านั่งอยู่ข้างหน้าโอ้ยอย่าเพิ่งไปปวดแม่เสียก่อนก่อนจะไปเอาจะปวดยังไงโยมจําลูกไม่ได้มั้งเนี่ยอาตมาไม่ใช่ลูกโยมนะ ถ้านั่นแหละจำโยมแม่ไว้ได้แม่นี่คือโยมของท่านในอดีตชาติแม่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งแม่เนี่ยเป็นคนในอดีตชาติก่อนที่จะไปที่ไหนนะให้ปวดแม่เสียก่อนเออถ้าเป็นแม่ของอาตมานั่งลงให้ดีก็ยืนอยู่ยืนสอนนะถ้าเป็นแม่ของอาตมาให้ตั้งจิตกาหนด น้อมใจไปถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เรียกเียว่าไตรสรณคมน้อมจิตเข้าไปสู่หน้าอ,อกกำหนดบริจิตบริกรรมจิตให้เป็นหนึ่งคือรักษาอารมณ์จิตให้เป็นอารมณ์อันเดียวหายใจเข้าพดหายใจออกโดนี่คือน้อมใจเข้าไปประมาณสักห้านาที โยมปนมขึ้นโอ้ยแม่พ้นแล้วแม่พ้นแล้วแม่รู้แล้วโยมแม่รู้แล้วไม่ต้องห่วงแม่อีกหรอกจะไปที่ไหนก็ไปได้แต่ระวังก่อนนะก่อนจะไปให้ระวังตัวให้ดีอย่าให้ควายมันสนตายเหมือนแต่เหมือนกับชาติก่อนชาติก่อนรู้บวชได้เจ็ดพรรษาควายมันสนตายพอพูดอย่างนั้นนะเห็นเราฝูงควายมันวิ่งมาเรากําลังจะปีนขึ้นก้อน,นหินก้อนให,ใหญ่ๆอัวควายเนี่ยกโดดขึ้นก้อน,น,นหิน มันเลื่นหรือไหลลงมาควายมันก็นลุมฟิดเนองแหลกหมดทั้งตัวเลยแหลกหมดเลยตายจากนั้นมาโอ้ยไปที่ไหนเนี่ปวกควายควายม่ชอบไล่เลยวิ่งขึ้นจอมปวกเลยแต่ก่อนไปเดินเวลาเดินทางฝู่งควายเห็นพระโอ้ยวิ่งมาเป็นฝูงคงเาพวกเราก็ตึ้รีบขึ้นจอมปวกเลย ระวังเลยแต่แต่นั่นมาแต่ก่อนไม่กลัวเลยมีเที่ยวหนึ่งมัน,ม,นมันประจนจ,นจริงๆเนี่ยมันหลบไม่ไม่ได้เพราะอยู่กลางทุ่งนาไม่มีจับปัวแม่ควายมันมาวิ่งมาเป็นฝอ่งมันจะมาถึงอย่างเนี้ยใกล้ๆอย่างตาอนยะ่าเรามีล่มไหมล่มที่เยู่วจากปัจจุบันเรากดสวิตช์มันน่ะกดตึ๊บเนี่ยมันลบเพราะมัน กลางออกความตึงความล้มแบบนั่งเลยไหมลองโอ้เสียงดังเลยความอยเกจะวิ่งนี้หมดเราก็ลุกขึ้นเราก็ยืนอยู่ตัวสั่นนีม่มอยู่กลางทุง่งนี่เจอยเกือบเกือบเกือบจะตายระวังถึงขนาดนั้นยังเกือบตายอีกนี่มีโยมแม่ในอดีตชาติมาเตียนนะ ที่มีอยู่หลายภูหลายชาติที่ได้ในมิตรก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ไปปฏิบัติมาทุกภูทุกชาติมาถึงว่าเราไม่ได้สําเร็จจิตเป็นบรลานแต่ว่าเราก็ได้สั่งสมมาเยอะมากมายพอสมควรก็ดีใจกรรมเก่ากรรมใหม่ก็พอที่จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก,ก็รู้จักปล่อยรู้จักวางไม่รู้ไม่อาฆาตพยาบาท เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมาถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยจิตจะไม่ปล่อยไม่วางมันจะอาฆาตพยาบาทวิบากกรรมนั้นจะไม่หมดถ้าเรามีคนมาดา่ามาเบียดเบียนเราอย่างเนี้ยเราเคยมีกรรมกับเขาในอดีตชาตินี่เราไม่เห็นเนี่ยเราจะต่อต้านนะเป็นคนแต่มึงนั่นเหรอกูก็เป็นคนเหมือนกันมีตีนมีมือเหมือนอย่างกูมึงไงกูไปกลัวมึงหรอเอาสู้กันนะไม่มีที่สิน้นสุดเราจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาจะด่าไปเขาด่าไปเขาจะว่าเขาว่าไปเรานั่งยิ้มเฉยความทุกข์ไม่เกิดขับใจเราคนด่าเหนื่อยนะคนหนีหรอก <c ười> นีเราไป, <c ười> ไปทุกข์อยู่คนเดียวนนะเราก็หัวลาออย่างนีนะเืาเรารักษาระดับจิตอย่างนี้ให้มันได้รักษาจิตนั่งสมาธิไม่ใช่ว่านั่งจิตสงบเฉยเยนะจิตสงบันสงบไปถึงความโลภความโกรธความหลงอารมณ์ต่าง เวลากระทบหูได้ยินเสียงไม่ดีเนี่ยอย่าให้มันเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีขึ้นมารักษาจิตให้มันได้อย่าให้มันโกรธไม่ใช่ว่าสงบแต่จิตเฉยๆออกจากสมาธิเล้ยวยังมีความโกรธอยู่ไม่ใช่ออกมาแล้วยังมีสติมีปัญญาลู่รอบอยู่เหมือนเดิมนั่งอยู่ตรงไหนก็มีอยู่ตรงนั้น ถ้าทําได้อย่างนั้นประเสริฐยิ่งเลยนี่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบว,ว่าการทําบุญทําดานล,ลอยข้างพันข้งไม่เท่ากับรักษาศีลบริสุทธิ์ข้างหนึ่งรักษาศีลบริสุทธิ์ลอยข้างพันข้างไม่เท่ากับนั่งสมาธิจิตสงบข้างหนึ่งจิตสงบแล้วมันมีปัญญาอย่างนี้ถึงเรียกว่าประเสริฐยิ่งได้บุญมาก เขาะฉะน้นอยากให้พวกเราในสงบอย่างนี้ให้ได้อย่างนี้แล้วจะมีสติมีปัญญารู้ทันท่อจิตเร็แล้งับความโลภความโกรธความหลงให้มันได้กระแสมันเกิดขึ้นมาต้องมองดูโทษมันคนที่เขาด่ากันเราหรือคนที่เขาด่ากันจิตใจของเขาเป็นยังไงจิตใจของเขาขุ่นม,มัวเศร้าหมองจิตใจตกต่ํา ถ้าเปรียบแล้วก็คืออยู่ในนรกเราอะเปรียบเทียบยังไงอะจิตของเรามันเนบิกบานเจียมใสเหมือนกับเทพเทวดายังจะลงไปอยู่กับเขาเหรอจากไปไหมหนนรกอะเราเป็นเทวดาอยู่อสมมติเเป็นเทวดาอยู่เนี่ยอยากไปกับเขาหรือเปล่าถ้าไม่อยากไปอย่าให้ใจมันลอยไปกับเขาสิคือใจนี่มันจะพาไปจิตมันจะพาไป ให้รักษาใจหลวงพ่อพิงท่านก็พูดจำอยู่เลยเรื่องใจเรื่องใจนี่แะตั้งแต่เทศเลยจนจบเอาต่ใจอยู่อย่างนี้ล่ะรักษาใจเราเนี่ยแหละรักษาจิตตัวนี้แหละจิตก็คือใจใจก็คือจิตรักษาอยู่ตรงนี้ล่ะเราวังรักษาเอาไว้ได้ยิน่ะได้ยินเฉยเฉยอย่าไป่อยตามอารมณ์ต่างๆเสียงดีเสียงไม่ดีไม่ต้องไปสนใจมันหรอกได้ยินก็ฟังไปผ่านไปเอามาพิจารณาให้มันดี เสียงที่ไม่ดีก็คือทำไมถึงมันไม่ดีทำไมเขาถึงด่ากันทะเลาะกันวิวาทกันก็เพราะเขามีกิเลสมีความโลภความโ,ก,โกรธความหลงอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนจนเกะกัน,กนเขาไม่เคยปฏิบททัติธรรมไม่เคยฝึกจิตฝึกใจเขาถึงเป็นอย่างนี้พวกนี้ตายไปแล้วเป็นยักษีนีจิตแจเศร้าหมองเราอยางอยากจะไปเป็นอยู่ใลยยักษีนะไม่มาเกิดง่ายนะยักษินีนะ แากทีนี้ก,ก็คือผีออมีะพระองค์หนึ่งเรียกผีมาเรียกผีมาถามอยู่ที่ไหนอยู่โน่นแหละที่ดงโน่นมาอ,อยู่นัานๆแล้วยังสองหมื่นปีแล้วอายุผีสองหมื่นปีแล้วว่า โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดาผีเนี่ยมันอายุยืนยาวแต่พวกเราเป็นเทวดาก็ให้มันยืนยาวได้เหมือนกันผีมันยาวได้เราก็ยาวได้เหมือนกันนะ,ะเขาตกอยู่ในทุกข์เราก็อยู่ในสุขเอาจะเอาอะไรอะ่ะรักษาระดับจิตให้มันได้ส่วนมากก็พอได้ยินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แวบ,บไปหาเขาได้ อยู่ในบ้านก็ไปโผที่ประตูนี่ยใครมันทะเลาะก,กันเนาะพอเขาพูดเสียดสีมาถึงเราเราแค่ดูเฉยๆยังมาเสียดสีหาเรายู่เก็บมาคิดมาปวดอยู่ที่บ้าน,นยอย่างนี้ก็มีเลยคนแสไปฟังนะแทนที่จะเอามาเป็นธรรมะสอนเราในยินแล้วเอามาเป็นธรรมะเอามาพิจารณา มาสำรวจตรวจตาดูว่าจิตของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามีกระแสอะไรหรือเปล่าอยู่ในจิตเนี่ยเมื่อกระทบเรามันเป็นอย่างไรอารมณ์ของเรามันเป็นอย่างไงมันร้อนบูบบูบขึ้นมาหรือเปล่ามันมีสิ่งที่จะตอบโต้หรือเปล่ามีสิ่งที่ต้านหรือเปล่าถ้ามันยังเกิดบูบวูบว่าคิดจะตอบจะโต้อ,อยู่นั้นแสดงว่าเราไม่มันคงแล้วให้กาหนดจิตเข้าไปจนมันเย็นปกติ อย่างที่อยู่บ้านมีลูกโกรธให้ลูกมีสามีโกรธให้สามีเราเอาอมานึกไปคิดซะก่อนเนื้อเข้าไปซะก่อนเสียงที่ไม่ดีนี่คือเสียงเป็ดเสียงมาเสียงที่ไพเราะคือเสียงเท,ทวดาพระพุทธธรรมประสงค์ เราจะหลงกลมันอยู่หรือเอามาพิจรารณาอย่างนี้เมื่อมันรู้แล้วมันจะปล่อยวางของมันไปเองฝึกมันอยู่เรื่อยๆมันก็เป็นนิสัยอ่ะถ้าเราไม่ฝึกมันไม่เป็นเนี่นิสัยเมือนกับเราเคยอาบน้ําก่อนจะนอนถ้าวันไหนนอนไม่อ,อาบน้ำมาน,ำนอนไม่หลับะ เหนียวตัวเหนียวตัวนู้งดจิดฝนจะท,ทายก็ลุกมาอานบน้ำเพราะมันเคยฝึกจิตฝึกใจเหมือนกันทานอาหารเคยทานเวลาไหนถ้าเลยเวลาแล้วจะปวดท้องบางคนเป็นอย่างนั้นถึงเวลาจะต้องทานคือเราฝึกให้เป็นเวลาจิตของเราเราเคยฝึกอยู่เรื่อยฝนอยู่เรื่อยขัดเกลาอยู่เรื่อย มันก็ยิ่งสะอาดไปอยู่เรื่อยๆสติปัญญาก็ยิ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นผ่องขึ้นฟ่องขึ้นปัญญาก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นกิเลสตัวไหนมันจะมาสั่งการได้เราก็ท้าทายมันเลยนี่ถ้าเรามีสติควบคุมแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะขอให้ศรัทธายาโยมทั้งหลายที่ได้ มาบำเพ็ญกุศลในคืนวันนี้จงขอถวา,ายธรรมะที่พวกเราได้ปฏิบัติบูบชาหลวงปู่เกียในค่ำคืนวันนี้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ขอให้หลวงปู่เกียจง จเจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดกาลไม่มีว่าคำว่าเศร้าหมองเมื่อท่านหลุดพ้นไปแล้วก็ขอให้พวกเราทั้งหลายจงมีส่วนบุญส่วนกวุศลเหล่านี้รูปแก้งตามดวงปูเ่เกียด้วยจิตอันบริสุทธิ์ของพวกเราทั้งหลายนั้นเธอ